สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงครม.อนุมัติการเวนคืนที่ดินครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดกันครับสืบเนื่องจากเมื่อวานครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ครับเป็นประจำทุกวันอังคารนั่นแหละครับ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือว่า คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการตามร่างพระราชกฤษฎีกาครับกำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน ในท้องที่ตำบลบางบ่อตำบลเปลงครับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่ากระบวนการนะครับก่อนจะ ว่าเวนคืนที่ดินได้เนี่ยมันมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับมันต้องมีเรียกว่าเวลารัฐจะเข้าไปก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือโครงการต่างๆเนี่ย ตามระเบียบสำนักนายกเขาบอกว่าต้องมีกระบวนการประชาสัมพันธ์และจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่นะครับ ซึ่ง ครั้งนี้เขาบอกว่า มีผู้เห็นด้วยนะครับ มีการมีกระบวนการจัดการรับฟังความคิดเห็นแล้วเนี่ยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ย มีบุคคลที่เห็นด้วยร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ครับเขาว่าอย่างนั้นครับ สาระสำคัญของการเวนคืนก็คือ หนึ่งแล้วครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทได้เข้าไปสำรวจตรวจสอบอสังหาริมทรัพย์ ที่จะต้องอะไรครับ ถูกเวนคืนในจำนวนที่ แน่นอนไปสำรวจดูว่ามันมี เป็นยังไงมีจำนวนเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ซึ่ง เขาคาดว่าครับ ที่ดินที่จะถูกเวนคืนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองไร่ครับอาคารสิ่งปลูกสร้างประมาณหกสิบห้ารายการนะครับแล้วก็สาระสำคัญก็คือเวนคืนเพื่ออะไรครับเวนคืนเพื่อสร้างทางหลวงชนบทครับ สายเชื่อมระหว่างทางหลวงชนบทสปสองศูนย์ศูนย์สาม กับทางหลวงชนบทชชสามศูนย์ศูนย์หนึ่งครับมีส่วนที่แคบที่สุดสองร้อยเมตรและ ส่วนที่กว้างที่สุด หนึ่งพันหกร้อย เมตรครับนี่ก็คือเป็นรายละเอียดที่มาที่ไปครับที่ครม.ได้มีมติอนุมัติเมื่อวานนี้ ส่วนใครที่ได้รับผลกระทบก็พยายามที่จะเรียกว่า ติดตามข้อมูลข่าวสารว่าเราพอใจค่าทดแทนที่เราได้รับหรือไม่อย่างไรถ้าไม่ได้รับเราก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะเรียกว่า ต่อสู้ตามกระบวนการใช้สิทธิ์ตามกระบวนการได้อยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้ว ใครที่ได้รับผลกระทบลองไปเรียกว่า ไล่ไล่ดูคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการเรียกว่าได้รับผลกระทบหรือแนวทางกรณีถูกเวนคืนที่ดินแล้วไม่พอใจเพราะว่าอะไรครับการเวนคืนเนี่ยนะครับมันคือการอะไรครับบังคับซื้อบังคับขายนั่นแหละนะครับบางทีราคาประเมินที่ดินบางทีราคาที่เขานำมาอ้างอิงเนี่ยมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ